ชินโชติวันนี้มาทำอะไรครับ
อ่าทำฝายครับผม อ๋อเพื่อชะลอน้ำครับ
อ๋อเราเตรียมตัวมากี่วันนะเนี่ย
อ่าประมาณหนึ่งเดือนครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เป็นการทำฝายนะครับ ของนักศึกษา ชั้นปีที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ของ ภาควิชาสาขาภูมิสารสนเทศนะครับผม ครับในการทำนะครับ เราก็จะใช้หินนี่ครับ หิน โดยที่นักศึกษานะครับ จะ ลำเลียงหินมาครับ มาใส่ในฝายทางนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ชะลอน้ำน้ำป่าครับผม เวลาน้ำป่าหรือฝนตกนะครับ ฝายตัวนี้ครับจะช่วยชะลอน้ำครับผม ไม่ให้ไหลลงไปสู่หมู่บ้านทางไว้ครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เพื่อนๆกันดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จากตัวแทนชั้นปีที่สามนะคะ ก็วันนี้พวกหนูก็มามาทำฝายนะคะ ฝายชะลอน้ำก็มาทำจิตอาสาค่ะ สนุกสนานค่ะดู รอบๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยกันสนุกสนานค่ะ
ปีที่แล้วได้มามาร่วมกิจกรรมไหมครับ
อ๋อปีที่แล้วเป็นปลูกป่าค่ะ ปีนี้เป็นทำฝายกับปลูกหวายค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมมานพแก้วภูนะครับหัวหน้าหน่วยจัดการต้นน้ำโป่งไคร้ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติแล้วก็ จากน้องๆคณะ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับผมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับก็ได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันในวันนี้นะครับวันนี้เรามาพาน้องๆมาทำการสร้างฝายนะครับเป็นฝาย ผสมผสานนะครับ ช่วยในการดักตะกอนแล้วก็ ชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับป่านะครับซึ่งเราจะใช้วัสดุจากธรรมชาติทั้งนั้นนะครับมีไม้ไผ่แล้วก็มีก้อนหินที่เราเก็บได้จากในป่านะครับก็ฝายตัวนี้จะช่วยในการดักตะกอนนะครับแล้วก็ชะลอการไหลของน้ำนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับป่าที่นี่นะครับซึ่งที่นี่ก็เป็นหน่วยจัดการต้นน้ำเนาะเราจะทำยังไงให้น้ำนะครับที่ไหลออกไปเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วมีปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ให้เราได้ใช้กันตลอดทั้งปีนะครับนี่ก็เป็นหลักการจัดการง่ายๆสำหรับการจัดการพื้นที่ลุ่มน้ำของเรา
ในวันนี้ครับ เรามาที่ หน่วยจัดการต้นน้ำโป่งไคร้ครับ ก็จะมี หัวหน้าที่อยู่ศูนย์หรืออยู่ ในพื้นที่นี้ครับ เป็นไกด์หรือเป็นมัคคุเทศก์ให้เราครับ ในการทำกิจกรรมนี้ครับสำหรับการเตรียมกิจกรรมนี้นะครับ ใช้เวลาร่วมเดือนนะครับ ในการเตรียมครับ
การใช้หญ้าแฝกเพราะหญ้าแฝกเนี่ย ระบบรากต้องเรียกว่าเป็นระบบเลยนะครับ เพราะว่า จะเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยเป็น เป็นตาข่ายเลยนะครับคอยช่วยยึดดินไว้ให้อยู่กับที่นะครับ ก็จะต้องรับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกาฟิลนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชินโชติพิรม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาวดีคำเทพค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามจากสาขาภูมิสารสนเทศ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามนะคะ
วันนี้มาทำจิตอาสาปลูกป่าทดแทนแล้วก็ทำฝายชะลอน้ำค่ะ
ค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะก็เป็นเฮดในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ชื่อว่าอารมณ์ใจจิตอาสาปลูกป่าสร้างฝายค่ะ
เป็นไงครับความรู้สึกในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
สนุกดีค่ะแต่ว่าก็จะมีเหนื่อยบ้างนะคะ
สนุก
ตอนขึ้นไปปลูกป่าใช่ไหมคะ ก็จะแบบแต่มันก็รู้สึก adventure ค่ะผจญภัยมากเลยค่ะ สาขานี้สุดๆค่ะ
มันมันขึ้นดอยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
สาขาเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ แรก ๆ ก็จะมีตอนปีหนึ่งจะมีเรียนเกี่ยวกับ ภูมิศาสตร์มนุษย์ เกี่ยวกับมนุษย์นะครับปีพอปีสองมาก็จะเรียนเกี่ยวกับ Remote Sensing
พอ อีกระดับหนึ่งนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับโปรแกรมออกภาคสนาม เยอะแยะค่ะ แล้วก็ อาจารย์ในภาควิชาก็น่ารักใจดีทุกคนเลยค่ะ
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับในแต่ละปีเท่าที่ผ่านมาเคยไปดอยไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็จะพาน้องมาทำฝายกั้นน้ำจะมาทำเกี่ยวกับ เพื่อฟื้นฟูธรรมชาตินะครับ
โอเคแล้วเป็นไงครับอาจารย์ในสาขาวิชา ดุไหมครับ
ก็ไม่ดุครับ
ไม่ดุ
ไม่ดุ วิชาไหนวิชาไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นวิชาที่ยากที่สุด
ง่ายทุกวิชาเลยค่ะ อาจารย์ก็น่ารักสอนเข้าใจค่ะ